大家好，我叫孙兴燕，我的家乡在红统府。红统府位于泰国中部的著名城，用时间从曼谷左右2个小时就到了。从我之前介绍于红统著名旅游景点了，那么就是美丽的神庙、绿色自然与村民的生活。今天我来介绍红统府的住宿吧。จากที่ดิฉันเคยได้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอ่างทองไปแล้วนั้น วันนี้ดิฉันก็จะมาแนะนำที่พักของจังหวัดอ่างทองกันค่ะ ที่พักของจังหวัดอ่างทองก็คือเรือนรับขวัญ มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากให้ความสนใจ นอกจากจะไปกราบสักการะพระพุทธรูปวัดต่างๆแล้ว ถือโอกาสไปพักผ่อนที่นี่ด้วยเลย เรือนรับขวัญเป็นสถานที่พักหนึ่งที่สามารถสัมผัสบรรยากาศความเป็นไทยได้ เช่น อาหารพื้นเมือง ขนมไทย รสชาติของกาแฟ การตกแต่งของจานอาหาร และบรรยากาศริมแม่น้ำน้อยที่เป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดีมากเลยทีเดียวค่ะ การเดินทางก็สะดวกสบาย โดยเดินทางมาทางถนนสายเอเชีย จนถึงกิโลเมตรที่ 38 เลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอป่าโมก และขับตรงมาอีกประมาณ 10 กิโลเมตร จะพบเรือนรับขวัญ อยู่ด้านขวามือก่อนขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำน้อย หรือติดต่อสอบถามจองที่พักได้ที่ 061-997-8987 ค่ะ และนี่คือสถานที่พักที่น่าสนใจของจังหวัดอ่างทอง ที่จะทำให้ทุกคนประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ